สวัสดีครับ หลายท่านคงเคยได้ดูคลิป เกี่ยวกับการรับซื้อเหรียญ หนึ่ง บาท ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ตราครุฑ ในราคาหลักหมื่น หลักแสนบาทกันอยู่บ้างนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเหรียญที่มีความผิดปกติออกไปจากเหรียญในแบบทั่วๆไป หรือที่เราเรียกว่าเหรียญตลกนะครับ แต่คนส่วนใหญ่นะครับ ทั่วๆไปเนี่ย ก็จะมีเหรียญในแบบพิมพ์ปกติ ที่เคยใช้หมุนเวียนกันในสมัยก่อน ในสภาพผ่านการใช้งานกันเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในคลิปนี้ ผมก็จะได้มานำเสนอข้อมูล ทางด้านราคาของเหรียญ หนึ่ง บาทหลังครุฑ ที่เป็นแบบพิมพ์ปกติ ที่มีการซื้อขายกันอยู่ในปัจจุบัน โดยจะอ้างอิงราคาตามที่มีการซื้อขายกันจริง จากเว็บไซต์ออนไลน์ ที่มีนักสะสมและพ่อค้าคนกลาง เข้ามาทำการซื้อขายกันอยู่จริงๆนะครับ โดยในเว็บไซต์แรกนะครับ ก็จะมีคนมาลงประกาศ ขายเหรียญในแบบสภาพที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ขายแบบเหมายกกอง กองละประมาณ สิบถึงสามสิบ เหรียญนะครับ โดยได้มีการซื้อขายกันในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองเข้าไปดูสภาพเหรียญจากรูปภาพที่เขาลงนำมาประมูลขายไว้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญในแบบคะสภาพนะครับ คือจะมีทั้งเหรียญที่บุบ เหรียญที่บิน เหรียญที่มีดำบ้าง มีเขียวบ้าง มีสึกเลือนลางจากการใช้งานนะครับ โดยจะมีการปิดประมูลในราคาเฉลี่ยประมาณเหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับ และอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ก็มีคนมาลงขายไว้นะครับ แบบขายเหมายกกองนะครับ กองละ สิบห้า เหรียญ ซึ่งก็มีการลงขายไว้เมื่อเดือน กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ซึ่งเมื่อลองเข้าไปดู ภาพเหรียญที่เขาลงประมูลไว้นะครับ ก็จะเห็นเป็นเหรียญที่มีสภาพ ดำบ้าง มีคราบเขียวบ้าง มีการสึกเลือนลาง มีรอยบุบรอยบิ่น คะสภาพกันไปนะครับ และก็มีคนเข้ามาปิดประมูล ไปได้ในราคา เหรียญละ สี่สิบ บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ที่มีสภาพดีหรือเหมือนจะเกือบไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ซึ่งก็ลงขายกันไว้เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาที่ผ่านมานี้นะครับ ก็เห็นซื้อขายกันนะครับ ในช่วงราคาประมาณ เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทอยู่นะครับ หวังว่า เมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูล และแนวทาง สำหรับ ผู้ที่สนใจ สะสมเหรียญกษาปณ์ กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณ สำหรับ การติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ